สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวไก่กรอบน้ำจิ้มแจ่วกันครับ อย่างวันนี้ผมก็จะมีเป็นเนื้อไก่ครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนของสะโพกไก่นะครับ อันนี้จะเป็นสะโพกที่ติดกระดูกมา ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยกันครับ เสร็จแล้วก็ เลาะกระดูกออกเลยครับ เอาเฉพาะเนื้อไว้นะ อันนี้ใครจะให้ที่ร้านเขาทำมาให้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อเยอะหรือว่าใครทำขายครับ นี่ครับ กระดูกนี้เราก็สามารถเก็บนำไปทำน้ำซุปได้นะครับ ส่วนเนื้อไก่นี้ก็แล่เตรียมรอไว้เลยครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อไก่ที่เราเลาะกระดูกออกเรียบร้อยนะครับ นี่ก็นำมาหมักเลยนะครับ อย่างนี้ผมจะหมักด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ เสร็จแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยครับ นี่ให้เราหมักเนื้อไก่ตัวนี้ครับ เพื่อให้เนื้อไก่เขามีรสชาตินะครับ ใช้เวลาในการหมักอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปครับ เพื่อให้รสชาติซึมเข้าเนื้อไก่ดีนะ ขยำบีบๆให้น้ำตาลละลายให้ดีเลยครับ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างเขาซึมเข้าเนื้อไก่ด้วยนะ นี่ครับ สังเกตว่าน้ำตาลละลายดี แล้วก็ซอสเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อไก่ก็ใช้ได้แล้วครับ ให้เราหมักทิ้งไว้ก่อนครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกันต่อครับ ตอนนี้ผมก็หมักไก่มาได้ประมาณ สามสิบ นาทีครับ อันนี้ก็รสชาติซึมเข้าเนื้อดีแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลงมือเตรียมไก่กันต่อเลยนะครับ และวันนี้ผมก็จะชุบทอดด้วยนี่เลยครับ แป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม อันนี้เขาจะเป็นแป้งทอดกรอบที่ไม่ได้ปรุงรสชาติมานะครับ เราจึงสามารถทำเมนูได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมหวาน หรือว่าจะนำมาชุบทอดเป็นอาหารคาวอย่างวันนี้นี่ก็เหมาะแล้วก็กรอบอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยครับ สำหรับวันนี้ครับเราจะชุบทอดเป็นสองขั้นตอนนะครับ คือคลุกแป้งแห้งกับแป้งเปียกนะครับ ก่อนอื่นก็เตรียมแป้งส่วนแรกเป็นแป้งแห้งก่อนเลยครับ ก็แป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม ครับ พอประมาณครับ กะว่าแค่พอคลุกไก่ได้ก็พอครับ อันนี้พักไว้ก่อนครับ แล้วก็ในส่วนของแป้งที่เราจะชุบทอดครับ ก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบตา ยู เอฟ เอ็ม เหมือนกันครับ ปริมาณที่กะเอาได้เลยนะครับ ใส่ลงไปในชามผสมเลยครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติครับ ผมจะปรุงแป้งด้วยเกลือครับ เล็กน้อยพอนะ ให้แป้งเขาแค่พอมีรสชาติครับ ก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ คนผสมแค่พอเข้ากันครับ แล้วก็เคล็ดลับเลยครับ ที่จะทำให้แป้งชุบทอดเรากรอบนานยิ่งขึ้นครับ ก็นี่เลย เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะครับ ผมใช้เป็นน้ำใส่น้ำแข็งเลยนะ เทใส่ลงไปผสมได้เลยครับ อย่างแป้งทอดกรอบของ ยู เอฟ เอ็ม ครับเขาจะสามารถผสมกับน้ำได้ปริมาณที่มากครับจึงทำให้ได้ปริมาณแป้งที่มากขึ้นชุบทอดได้มากขึ้นครับถ้าเกิดใครทำขายนี่ก็ช่วยลดต้นทุนได้อย่างดีเลยครับแถมตัวแป้งเขาจะมี texture ที่กรอบนานครับแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะเรียกว่าเหมาะสุดๆสำหรับเมนูชุบทอดทั้งหลายเลยนะเติมน้ำทยอยเติมลงไปได้เลยนะครับเติมไปแล้วก็คนสังเกตดูความข้นหนืดของแป้งนะครับ อย่างแป้งที่เราชุบไก่ทอดเงี้ยเราจะผสมให้แป้งค่อนข้างหนืดพอดีพอดีครับจะไม่ได้ให้เหลวมากเกินไปหรือว่าข้นมากเกินไปนะครับเพราะว่าเกิดเราผสมแป้งที่ข้นมากเกินไปเวลาที่เราชุบทอดแป้งจะเกาะหนาเกินแล้วทำให้ไม่กรอบเท่าที่ควรครับ อย่างนี้ยังข้นไปผมก็จะเติมน้ำอีกครับ เนี่ยครับได้ความข้นหนืดขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับสังเกตดูนะ คนผสมแล้วยกขึ้นมานะครับแป้งจะไหลแบบเป็นสายบางๆครับ ประมาณนี้นะ กำลังดีครับกะว่าชุบไก่ได้ให้พอติดครับแต่ว่าไม่หนามากเกินไป ก็พักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทอดไก่กันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งกระทะกับน้ำมันวอร์มไว้จนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดแล้วครับวิธีการสังเกตง่ายๆครับน้ำมันที่ร้อนเราก็ลายน้ำมันเขาจะเดือดขึ้นมาตรงๆครับนี่แปลว่าร้อนแล้วนะครับก็ให้เรานำไก่ที่เราหมักเรียบร้อยนะครับอันนี้นำมาใส่ลงไปในแป้งแห้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็เนื้อไก่ครับมาโปะคลุกกับแป้งให้ทั่วเลยครับเขาให้แป้งเกาะไก่ให้ทั่วครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับจะทำให้แป้งที่เราชุบทอดเกาะไก่ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ไก่ของเรากรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ คลุกแป้งแห้งก่อนเลย สำหรับการคลุกแป้งแห้งนะครับแนะนำว่าให้คลุกเสร็จแล้วก็นำมาชุบทอดเลยนะครับเราจะไม่คลุกทิ้งไว้นะครับเพราะว่าการที่เราคลุกแป้งแห้งเราทิ้งไว้ก่อนมันจะทำให้แป้งจับตัวแข็งครับทำให้ไก่เราไม่กรอบอร่อยแบบที่ควรนะครับ เนี่ยเขาแป้งแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้แล้วครับก็แป้งเปียกที่เราผสมไว้ครับนำไก่ที่เราคลุกกับแป้งแห้งแล้วครับนำมาจุ่มลงไปในแป้งเปียกได้เลยครับ จุ่มเสร็จแป้งจะเกาะทั่วไก่นี้ก็ใช้ได้ครับให้เรายกขึ้นมาให้แป้งเขาสะเด็ดออกพอสมควรครับให้เหลือแค่ติดไก่บางๆนะ เสร็จแล้วก็นำลงไปทอดได้เลยครับวิธีการเช็คน้ำมันครับอีกอย่างง่ายๆเลยหยดแป้งลงไปดูครับ เนี่ยแป้งเดือดฟูขึ้นมาแปลว่าน้ำมันร้อนแล้วครับก็นำไก่ลงไปทอดได้เลยครับ เวลาทอดไก่เราใช้ไฟกลางๆพอนะครับเราไม่ใช้ไฟแรงจัดเกินไปนะครับจะทำให้ไก่เราสุกถึงเนื้อในแล้วก็กรอบอร่อยยิ่งขึ้นด้วยครับ ชุบแป้งแล้วก็ลงไปทอดเลยครับ และอย่างแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม เนี่ยครับเขาจะเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทยที่ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปีเลยนะครับเขาจะมีแป้งให้เราเลือกใช้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งว่าวบัวแดงพัดโบกแป้งหงขาวหรือจะเป็นแป้งทอดกรอบอย่างวันนี้นี่ก็เป็นของ ยู เอฟ เอ็ม ทั้งหมดครับเรียกว่าแป้ง ยู เอฟ เอ็ม คุณภาพทุกถุงวางใจได้เลยครับ วันนี้ทอดทั้งหมด ห้า ชิ้นเลยครับก็จะเต็มๆกระทะเลยครับใส่ไก่ลงไปเสร็จก็ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับอย่าเพิ่งรีบไปคนหรือว่าขยับนะครับรอให้แป้งด้านนอกเขาเริ่มสุกเซ็ตตัวขึ้นมาก่อนนะยังไงเดี๋ยวมันจะติดทั้งกระทะตะหลิวไปหมดครับทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะครับ ความแรงของไฟที่เราใช้ทอดนะครับ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับ อย่างวันนี้ผมทอดครั้งละเต็มกระทะเลยครับ ปริมาณมาก เราก็ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงขึ้นมานะครับ กะให้แค่น้ำมันเขาเดือดปุดๆพอประมาณครับ อย่าให้ไฟแรงจนกระทั่งน้ำมันร้อนจะมีไอน้ำมันขึ้นนะครับ แต่มันร้อนเกินไป ถ้าเกิดเราร้อนเกินไปอ่ะ แป้งเขาจะสีเหลืองก่อน โดยที่ไก่ยังไม่สุกดีครับ เนี่ยพอทอดมาได้สักครู่ครับ แป้งด้านนอกเริ่มสุก เราก็คนๆขยับได้เลยครับ แยกไก่จากกันนะ ให้โดนน้ำมันให้ทั่วเลยครับ นี้เราทอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ไฟกลางๆไปเรื่อยๆครับ ทอดจนกระทั่งแป้งด้านแรกเขาออกสีเหลืองขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมทอดด้านแรกมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับ แป้งเริ่มออกสีเหลืองหน่อยๆก็ใช้ได้ครับ ให้เราพลิกกลับหน้าเลยนะครับ ยังไม่ต้องรอให้สีเหลืองเข้มนะครับ นี่ก็พลิกกลับได้เลย แป้งแบบดูฟูกรอบดีมากครับ เสร็จแล้วก็ทอดไฟกลางๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยครับ เราทอดได้แล้วประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ทั้งสองด้านนะ เพื่อให้ไก่เขาสุกดีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นไก่สะโพกเงี้ย ความหนาชิ้นค่อนข้างมากครับ เราต้องทอดอย่างน้อยประมาณ แปดถึงสิบ นาทีขึ้นไปนะครับ เพื่อให้ไก่สุกดีนะครับ แต่เกิดเราทอดเป็นไก่ส่วนอื่นอย่างเช่นเป็นอกหรือว่าเป็นปีกเป็นน่องเล็กนะครับ เราลดเวลาทอดลงได้นะครับ สังเกตดูเอาครับ กะว่าถ้าเกิดไก่เขาเริ่มลอยน้ำมันขึ้นมาแปลว่าเขาสุกแล้วครับ ง่ายๆเลย ทอดไปเรื่อยๆก่อนเลยครับ ระหว่างที่เราทอดๆไปครับ เศษแป้งเล็กๆเนี้ยมันสุกกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นมาก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่ไหม้นะ ทอดง่ายๆครับแบบนี้ น้ำมันจะไม่ระเบิดหรือว่ากระเด็นด้วยนะครับ เวลาที่เราทอดไก่แบบนี้ครับ ทอดไปเรื่อยๆก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ทอดไก่มาได้เวลารวมๆประมาณสิบกว่านาทีครับ สังเกตดูนะ ไก่ก็จะเริ่มเหลืองกรอบเข้ามาครับ แล้วก็ไก่จะสุกแล้วสังเกตง่ายๆเลยครับนี่ ไก่ที่สุกแล้วเขาจะลอยขึ้นมาบนน้ำมันครับ แปลว่าเขาสุกดีแล้วนะ ให้เรา นำขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ ไก่แบบเหลืองกรอบดีมากครับ ขั้นตอนนี้ครับ ใครจะทอดแบบรอบเดียวก็ได้นะครับ คือทอดยาวๆให้ได้สีเหลืองเข้มแบบที่เราต้องการเลยก็ได้นะ แต่อย่างวันนี้ผมจะทำแบบทอดสองครั้งครับ คือให้เราทอดให้ไก่สุกก่อน แล้วก็นำขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันเลยครับ อันนี้ชิ้นใหญ่ผมทอดต่ออีกสักครู่ก่อนครับ เราก็จะได้ไก่ที่สุกเหลืองกรอบระดับหนึ่งแล้วครับ แต่เดี๋ยวเราพักเสด็จน้ำมันให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรานำมาทอดรอบสองนะครับ แล้วก็ตักช้อนเอาเศษแป้งที่อยู่ในน้ำมันออกให้หมดนะครับ จะได้ไม่ไหม้หรือสีเข้มเกินนะ แล้วก็แป้งเปียกที่เราเหลือไว้ครับ แป้งชุบทอดนะ นี่ก็คนๆให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วก็น้ำมันร้อนจัดเหมือนเดิมครับ หยอดแป้งลงไปครับ นี้เราทอดเป็นเกล็ดแป้งไหมครับ เอาไว้สำหรับทานเคียงกับไก่กรอบของเรานะครับ ก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นเลย ทอดง่ายๆอย่างนี้เลยครับ นี้เราก็ทอดให้แป้งเขาสุกเหลืองกรอบดีเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เนี่ยครับ แป้งสุกเหลืองกรอบก็ใช้ได้ครับ ตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันไว้เลยนะครับ เราก็จะได้เป็นเกล็ดแป้งกรอบๆครับ ไว้ทานกับไก่กรอบของเรานะครับ ตอนนี้ไก่ที่เราพักไว้ก็จะคลายความร้อนครับ นี่ไก่ที่เราทอดไว้รอบแรก จะ กรอบพอสมควรแล้วครับนี่ประมาณนี้เลย นี่เรากระทะน้ำมันร้อนเหมือนเดิมนะครับวางกระทะน้ำมันไฟกลางให้ร้อนเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็นำไก่ลงไปทอดซ้ำได้เลยครับ เทคนิคนะครับก็จะเป็นเทคนิคเลยครับทำให้ไก่ทอดของเรากรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ ทอดซ้ำสองรอบได้เลยนะครับ เพราะว่าแป้งทอดกรอบของ ยู เอฟ เอ็ม นะครับเขาสามารถทอดซ้ำสองรอบได้เลยนะครับ แป้งจะไม่แข็งครับ กรอบอร่อยเหมือนเดิมเทคนิคเลยครับ รอบที่สองนี่เราใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ เราทอดเพื่อไล่ความชื้นออกจากตัวแป้งครับ ก็จะทำให้แป้งกรอบนานยิ่งขึ้นเลยครับ เวลาทอดก็คอยสังเกตสีของแป้งด้วยนะครับ เอาให้เหลืองพอดีพอดีนะครับ พอเหลืองก็ใช้ได้แล้ว ทอดไปเรื่อยๆเลย เนี่ยครับ ผมทอดรอบที่สองต่อมาได้สักครู่ครับ ไก่ก็จะเหลืองกรอบดีก็ใช้ได้แล้วครับ นำขึ้นพักเสด็จน้ำมันได้เลยครับ อืม สี ไก่สีเหลืองทองสวยมากครับ แล้วก็กรอบสุดๆเลยครับ ตอนนี้ อ่า นี่เลยครับ เราก็จะได้ไก่ทอดที่เหลืองกรอบดูน่าทานสุดๆเลยครับ แล้วก็ จะมีเป็นแป้งกรอบที่เราทอดไว้ครับ อันนี้ไว้ทานเคียงกันนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วกันต่อเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วครับ วันนี้จะทำเป็นแจ่วมะขามบวกมะนาวนะครับ ก่อนอื่นก็น้ำมะขามเปียกครับ วันนี้ผมใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะครับ น้ำมะนาว น้ำปลา ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็น้ำต้มสุกครับ อันนี้จะมาเจือจางทำให้แจ่วเราไม่เข้มข้นมากเกินไปนะครับ ความเข้มข้นของแจ่วนี่ก็ตามความชอบเลยครับ ว่าใครชอบข้นมากน้อยแค่ไหน พริกป่นครับ มากน้อยตามความชอบเลยนะ เผ็ดมากน้อยแค่ไหน ข้าวคั่วครับ เพิ่มความหอม ครับ หอมแดงครับ ใบผักชีฝรั่ง คนผสมให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยครับ ได้กลิ่นน้ำจิ้มแจ่วนี้ก็แบบน้ำลายสอแล้วครับ หอมมาก สิ น้ำตาลละลายดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แซ่บจี๊ดถูกใจสุดๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มแจ่วทำง่ายมาก นี่เลย ครับ นี่เลยครับ ไก่ทอดสีเหลืองทองหอมมากครับ แล้วก็ดูกรอบดีมากครับ หน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ นี่ เดี๋ยวเรามาสับเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ อืม สีกรอบมากฟังเสียง กรอบสุดๆเลยครับ สับเสิร์ฟใส่จานเลยนะ ไก่แบบ กรอบสุดครับ น่าทานมาก ก็ข้าวสวยร้อนๆครับ โปะด้วยไก่กรอบของเราได้เลย ครับ เคียงด้วยแตงกวาครับ และเสิร์ฟก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำมาสักครู่เนี่ยนะครับ แจ่วแบบเข้มข้นหอมมาก แล้วก็ตบท้ายด้วยแป้งกรอบครับ ไว้ทานเคียงกันนะเพิ่ม texture ความกรอบอร่อยให้มากยิ่งขึ้นเลยครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวไก่กรอบครับน้ำจิ้มแจ่วนี่ ไก่ชุบแป้งทอดกรอบๆครับเหลืองทองดูสวยน่าทานสุดๆครับทานกับน้ำจิ้มแจ่วที่รสชาติเข้มข้นนี่แซ่บถึงใจอร่อยเติมข้าวไม่อิ่มแน่นอนครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับขอลองชิมไก่เปล่าๆกันเลยครับ นี่เลย ลองชิมดูนะครับ อืม ไก่นุ่มมีรสชาติที่กำลังดีเลยครับแล้วก็แป้งที่เราชุบทอดนี่ฟูกรอบอร่อยดีมากครับแถมไม่อมน้ำมันด้วยแค่ไก่เปล่าๆนี่ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวลองทานชิมคู่กับน้ำจิ้มแจ่วดูเลยครับ ราดแจ่วฉ่ำๆเลยครับ นี่เลย ลองชิมดูนะครับ อืมพอทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนี่ช่วยส่งให้รสชาตินี้จี๊ดจ๊าดแซ่บอร่อยถูกใจเลยครับ ขออีกคำนะครับ สิ ไก่กรอบข้าวสวยนุ่มๆร้อนๆครับน้ำจิ้มแจ่วนี้จี๊ดจ๊าด สุดยอดมากครับ ชิมดูนะ อืม สุดยอดเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ